สวัสดีครับ อยู่กับช่างบอล ค่ายช่างบอลคนอุดรนะครับเนาะ เรียบร้อยครับผม มื้อนี้มาต่อนกกวักครับพี่น้อง ครับ งานขึ้นแขนเนาะครับ งานขึ้นแขนครับพี่น้อง ตัวนึงอยู่หั่นครับ มีสองตัวครับพี่น้อง เรียบร้อย เต็มข้อครับผม มันๆ อ้วนดีเด้อครับเด้อพี่น้อง อ้วนดีครับพี่น้อง หนัก นี่ครับ ท่านใดสนใจเนาะครับเนาะ ท่านใดสนใจมาติดต่อกับช่างบอลได้ครับผมพี่น้อง นี่ครับ ช่วงนี้อ้วนดีครับผม ช่วงฤดูเกี่ยวข้าวเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ก็เป็นบ่อน้ำนี่ครับพี่น้อง อยู่ข้างทางพอดี นี่ครับ นี่เป็นนกสตาฟครับผม นี่ครับ โอ้ อ้วนครับพี่น้อง เต็มปึกเลย นี่ครับ ป๊าด อ้วนครับตัวนี้ครับ ทางนครสวรรค์เนาะครับเนาะพี่น้อง อ้วนครับพี่น้อง ย่างมาบ่พลาดครับพี่น้อง ติดเต็มคอครับ นี่ครับ โอ้ ขี้ดินมันเหนียวครับผม นี่ครับ เป็นงานต่อสายหน้าด้วย PE เนาะครับเนาะ ต่อสายหน้าด้วย PE 41 บ่วงเลยครับพี่น้อง 41 บ่วง ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามเนาะครับเนาะ ชุดต่อพร้อมต่อครับผม รับรองหมานแน่นอนครับผม ชุดพร้อมต่อของช่างบอลนี่คือ นี่ครับ ไปดักบ่พอ 5 นาที 10 นาทีครับผม นี่ครับ เรียบร้อยเลยครับพี่น้อง นี่ครับ จั่งใดก็ฝากงานขึ้นแขนแหน่เด้อครับเด้อ งานขึ้นแขน ชุดต่อนกกวัก หมานๆ เนาะครับเนาะ นี่ครับ เบิ่งมันสับเฮาครับ โหดครับ นกตัวนี้ โอ้ เจ็บ มันสับเฮาเจ็บขนาดพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งอยู่นี่ครับ ไปครับ มื้อหน้าจั่งมาเลาะ มื้อหน้าจั่งมาติดตามใหม่ครับผม มาดักหม่องเก่านี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้พอก่อนครับมื้อนี้ เดี๋ยวจะไปเฮ็ดงานส่งให้ลูกค้าอีกครับผม นี่ครับ ชุดพร้อมต่อเนาะ ไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ ได้คลิปให้เบิ่งแล้ว ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ